ไม่เข้าใจอะไรเลยพ่อใหญ่คนขยัน
นี่ถอยออกก่อนเดี๋ยวว่า
เอา เข้าไปใกล้บ่ได้
ไปไม่ได้นะ
ต้องเอาอันก้านมันลงซะก่อน ค่อยสิได้เอาทะลายมันพี่น้อง นั่น กอปาล์ม โอ้ ต้องเอาก้านลงซะก่อน พู้นน่ะ ทะลายเขาอยู่ในพู้นน่ะ
แรงบ่ลง
ทะลายปาล์มอยู่ในพู้นพี่น้อง พู้นน่ะ ลงพ่อใหญ่แล้วเดขึ้นไป
ยายเสื้อแดงก็มานำกัน
มันต้องใส่เกี่ยวกอเนาะค่ะเนาะ มันต้องใส่เกี่ยวกอ ใส่แนวกอ มันค่อยสิเอาได้
เพราะว่ากอแบบนั้นเนาะ
แม่น เพราะว่าทะลายมันอยู่ในในพุ้นพี่น้อง เห็นบ่พุ้นน่ะ ในในพุ้น
ก้านใบออก
เอาก้านออกซะก่อน เอาก้านลงค่อยสิได้เอาอันทะลายปาล์มได้
คมพอเนาะ
แม่น คันดึงบ่ถืกจังหวะก็บ่ลงเด้
แม่น
ต้องดึง เออ ต้องดึงให้ถืกจังหวะ
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ลง
ต้องศึกษาการดึง หาทางดึง ดึงบ่ถืกก็บ่ลง
เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ จวดจาด จวดจาด
เอาเที่ยนี้ก็ลงพ่อใหญ่ โอ้ กอสองก้านเที่ยเดียวเลย มีหน้าได้ไหม เออ เก่งเก่ง เที่ยเดียวสองก้านเลย ว่ามันก้านเดียว เพื่อสิเป็นเงินเป็นทอง เพื่อสิได้พี่น้อง
เขาเอิ้นหัวหนึ่ง คือเขาเอิ้นอีหยังก่อน
ทะลาย
ทะลาย ทะลาย ทะลายมันจักกิโลอ้าย
ก็บ่รู้แล้ว แล้วแต่ตาชั่งแล้วเนาะ
พอ 30 โลบ่ เขาเอิ้นว่าหัวหนึ่งซะไป ข้อยบ่ฮู้จักหรอก
ทะลาย ทะลาย ทะลายหนึ่ง
30 โลบ่
ก็บ่รู้แล้ว เพราะว่าไปชั่งไปมันจะรวมกัน
หัวใหญ่หัวน้อย
แล้วแต่อันทะลายน้อย ทะลายใหญ่ แล้วแต่ทะลายน้อย ทะลายใหญ่
เจ้าเป็นพายอยู่ใกล้เด้อยายเสื้อแดง
อันนี้ทะลายใหญ่อยู่นี่
แนวเฮาใส่ เฮาใส่ง่ายเนาะ
บัดเอาเพื่อสิได้พี่น้องเอ้ย บัดซื้อคือซื้อถืกแท้ เดี๋ยวนี้แฮงถืก ไปขายชุดก่อนนั่น 6 บาท 10 6 บาท 10 ตังค์ ไปขายบางหนึ่งหันได้ 5 บาท 80 ลดลง 30 ตังค์ ไปขายมื้อนี้
จั่งใดก็ไคก็ขายเขาอยู่
แม่น
ฮะ สองบ่
เป็นตลอดปี เป็นเบิดปี
เพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นเอิ้นว่าหัว <laughs> เพิ่นเอิ้นว่าทลายหนึ่งได้ประมาณ
เจ้าหมูปิ้งไปแล้ว
เพื่อจะได้แต่ละทลาย
ต้องหันไปหันให้ถูกทาง
ต้องไปนำเก็บก้านออกซะก่อน
เอาก้านออกแล้วก็
เก็บก้านออกแล้วค่อยสิได้เอาอันทลายปาล์มเนาะจ้ะ มันต้องแต่งให้เบิดต้น มันต้องแต่งให้เบิดต้น มันถึงจะเอาออกได้ ถึงจะลงได้ คันแต่งบ่เบิดต้นก็ลงบ่ได้ เพราะว่ามีทลายทางในอีกทลายหนึ่ง
ใส่
คุณแม่ใหญ่เสื้อแดงก็อยู่พุ้น
ร้านเขาเจ้า
ขอโทษขออภัย
เขาเจ้าก็เอาไปส่งต่อ
จับไปก็จะหัว เป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่
กำลังใจพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นใส่กำลังนะพี่น้อง
คนให้กำลังใจ
กำลังบ่ดีก็บ่ได้
คนทำคนเดียว คนให้กำลังใจเยอะมาก
เออ อ้าว
บ่เป็นหยัง บ่มาฮอดดอก บ่ฮอดดอก บ่ฮอด เออ เก่งเก่ง พ่อใหญ่คนขยัน
เดี๋ยวนี้มันโลจักบาท เดี๋ยวนี้มันโลจักบาทเนี่ย
5 บาทกว่า
ฮะ
5 บาท 80
5 บาทมันก็พอเอาได้แล้ว มันก็
บ่พอเอา มันลด ไปขายสุดก่อน 6 บาท 6 บาท 10 ตังค์ มันลดลงตัวนี่
5 บาทมันก็พอ
บ่พอฟังดอก อยากได้จัก 10 บาทพุ้นน่ะ <laughs> อยากได้จัก 10 บาทพุ้น
ฉันบ่เคยมีสวนปาล์ม ฉันก็ต้องสอบถามแหน่จักหน่อย
มันได้หน่อยอยู่
ซ้ำนี่ถือว่าโอเคบ่
บ่ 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 อยากได้จัก 10 บาทพุ้นน่ะ
อยากได้จัก 10 บาท
อยากได้จัก 10 บาท โลละ 10 บาทพุ้น
เด้อค่ะเด้อ สวนขอราคาปาล์มจัก 10 บาทแน่ รัฐบาลด้วยนะคะ 5 บาท 6 บาทนี่บ่พอใจ
บ่พอแล้ว ได้แต่ปลาทูเนาะ บ่ได้อัน
เคยมีสวนปาล์ม
บ่ได้อันเนื้อเถิกเอิกไล่มาลาบมาก้อยเนาะ
แต่หน้าเนาะ
โอ้ สิลงแล้วพี่น้อง สิลงแล้ว โอ้ ลงแล้ว ลงแล้วพี่น้อง อึบ
ถ้าบ่ยิงดีเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง ก็เป็นงานที่
นาน ลงแล้ว ใกล้จะลงแล้ว
ปลูกก็หลายปีที่ได้ผล ก่อนที่เอาไปขายนี่ก็ยังยาก
สิได้เป็นงาน
กว่าจะได้เงินมามัน
ต้องเบิ่งให้เป็นความด้วยบัดนี้
ว้าย สิเอาลงเทื่อเดียวเทิงทะลายปาล์มเทิงก้านสองก้าน โอ้ เก่งเว้ยพ่อใหญ่นี่ เอาพ่อใหญ่เอา ข้อยเป็นกำลังใจให้เจ้า
นี่บ่ใหญ่ปานใดเนาะ พอ 20 โลบ่นี่
บ่ฮอดดอก 10 โลก็สิฮอดบ่
แต่ว่าที่ก่อนจมขึ้นก็ส่งหนักๆ เด้
ว้าย บ่ว่าเลย
ก่อนเอาขึ้นรถนี่ กว่าสิได้แต่ละทะลายก็ต้องเอาก้านเขาออกเอาก่อนเด้อพี่น้อง ก้านเขาก็ตั้งหลายก้านเด้ ติดแล้ว ติดเหล็กแล้ว
ติดแล้ว
ขอหวังเขาเอิ้นมีด
เอิ้นเกี่ยว เกี่ยวปาล์ม
มีดเขาเขาก็คนไปเฮ็ดบ่ได้เลย
แล้วมันก็เปลืองแฮง บัดนี้บ่ได้ พอได้มาแล้วแป๊บเดียวหมดละ บ่ทันได้พอได้ซื้อหยังอยู่ เบิดแล้วเงินก็ได้
เดี๋ยวน้อยหนึ่งทะลายก็จะลง ลงแล้วนั่น โอ้ เก่งจังเลย
เออ เจ้าลองโจมมึงดูแม่เอ้ย
มาโจมมึงดูแม่ แม่เสื้อแดง จะมาโจมมึงดู
โจมมึงดูหั่นน่ะ มันจักกิโล
ทะลายหนึ่งจะว่าจักโล กะประมาณ <laughs> น้องหมูปิ้งก็มาซอย
มานำเนาะ
ไปไสก็ไปนำ
ครับ ตัวก็เป็นกำลังใจให้พ่อเพิ่น
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
อายุอากาศมื้อนี้บ่ร้อน ฝนก็รินหุ่นเศร้า
เพราะว่ามื้อนี้ว่ามันฝนสิบ่เซา
เอาลงทีละสองพุ้นตัวนี่ สามพุ้นแล้ว ปะโธ่ มาเก่งแท้
เป็นคนขยัน
ทางพุ้นเพิ่นก็ขุดมัน ไถสมมาอันขุดมันพี่น้อง
หัวนี่ใหญ่ หัวนี่ใหญ่
สาม สาม ทั้งพี้สองพี้
ทั้งพุ้นก็สุกอีกเด้อทั้งพุ้น
โอ้ย ฉันเพิ่งเหลียวเห็น มันบ่ได้นะ
ฮะ
มองเห็น ฉันเพิ่งมอง
ทั้งนั้นสุกไป
พี้มันได้ทั้งพี้แม่เฒ่า
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชม คลิปหน้าเจอกันใหม่
ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ